อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับสายสะพายอันนี้ก็คือว่า เราไม่ต้องมาปลดที่ตรงนี้ เราไม่ต้องมาปลดที่ตรงนี้ กรณีที่เราจะต้องเอาออกฉุกเฉิน ให้เราดึงเส้นสีเชือกสีแดงๆตรงเนี้ยขึ้น ดูนะ สมมุติว่าผมห้อยอยู่งี้ เวลาผมจะเอาออกดึงขึ้น แค่นี้เองครับ นี่เอาออกมาเสร็จเรียบร้อย พอเวลาเราจะใส่เข้าไป ก็สอด เวลาเราจะใส่เข้าไปก็เอานี้สอด เอานี้ใส่เข้าไป นี่แบบนี้เสร็จเรียบร้อย นี่พร้อมใช้งาน ลักษณะก็จะประมาณนี้ ลักษณะประมาณนี้ น้ำหนักเบา เบ็ดเสร็จแบบนี้นะ แบบที่ผมสะพายอยู่เนี่ย น้ำหนัก 4 กิโล ไม่หนักเลย จะเป็นผู้ชายผู้หญิงใช้ได้เหมือนกัน การใช้งานก็กดปุ่มเปิดสตาร์ทที่ตรงนี้ นี่ power กดหนึ่งครั้ง แล้วก็กดต้องเอานี้เข้าไปก่อนนะ เอาอุ้งมือกดแบบนี้ แล้วก็กดสตาร์ท อันนี้คือขนาด 5,000 RPM เบอร์ที่ 1 ส่วนเบอร์ที่ 2 เรากดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เบอร์ที่ 2 เบอร์ 2 จะเป็นขนาด 7,000 RPM นี่แบบนี้ 7 RPM พอเราปล่อยไว้สักพักหนึ่งแล้วเราไม่ได้ทำการกดอะไรประมาณสัก 8 วินาที เขาจะปิดเครื่องของเขาอัตโนมัติ ส่วนหนึ่งคือเป็นการระบบ safety แล้วก็เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่ไม่ให้เกิดความเสียหาย นี่เรียบร้อย 8 วินาที ถ้าเราไม่มีกดอะไร เขาก็จะเป็นแบบนี้ เขาจะปิดอัตโนมัติเลย โอเค ใครสนใจยังไงผมปักในพิกัดตะกร้าให้นะ เจ้าตัวเครื่องตัดหญ้าของทาง osuka ตัวนี้ครับ เป็นรุ่น ocbc512 40 โวลต์นะครับ โครงสร้างพลาสติก พวกนี้เป็นพลาสติก ABS ส่วนท่อพวกนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอย มอเตอร์นี่เป็นมอเตอร์ brushless ตัวใหม่ สามารถที่จะลุยพวกน้ำที่เป็นพวกน้ำค้างอะไรพวกนี้ได้นะ แต่ไม่เอาลงน้ำไปจุ่มน้ำเลยไม่ได้นะครับ แนะนำเลย